เมื่อวันอังคารที่ 28 มกราคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย เข้าร่วมพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลและเจริญพระพุทธมนต์ รวมถึงพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายประภาส ศรีจันทร์เวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและประชาชน ร่วมแสดงความเคารพสักการะอย่างพร้อมเพรียง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มุ่งมั่นดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พร้อมเดินหน้าสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อประชาชนและประเทศชาติ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54